นะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ระบบกษัตริย์แบบนี้ จะต้องผูกโยงอยู่กับขบวนการเผด็จการนะครับเป็น dictatorship movement ทั้งหมดเนี่ยนะจะต้องผูกโยงกัน และตราบใดที่ระบบกษัตริย์และก็ตัวกษัตริย์ยังยึดโยงผูกโยงอยู่กับขบวนการเผด็จการ กษัตริย์ก็จะต้องพังพินาศก็เรียกว่ากษัตริย์เนี่ยนะครับจะต้องถูกทำลาย นะ จะต้องถูกทำลาย ไม่ยกเว้นแม้แต่ประเทศไทย ท่านทราบไหมครับแม้แต่อังกฤษเองเนี่ยวันนี้อังกฤษเรามีควีนอลิซาเบธที่สองอยู่ ซึ่งท่านเป็นนะเป็นควีนที่ที่ที่มีความรู้ที่มีเขาเรียกว่าผมพูดภาษาชาวบ้านนะเขาเรียกว่า นะประพฤติตัวดีมาก และก็คนอังกฤษก็ยังรักเห็นไหม ญี่ปุ่นมีนะจักรพรรดิ ก็มีกษัตริย์ นะเห็นไหมอังกฤษเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งของอังกฤษนี่ นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยนะถ้าแอบฟังอยู่ก็ฟังไว้ด้วยนะ แล้วก็พูดหลายครั้งเลยนะ พระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งเนี่ยสาเหตุที่ต้องตายเนี่ยนะก็ถูกประหารชีวิตด้วยนะ ที่นะกองทัพของโอลิเวอร์ครอมเวลล์นะครับ ก็จับ เจ้าฟ้าจับพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งไปประหารชีวิต และอังกฤษก็ว่างเว้นกษัตริย์มานานพอสมควรและในที่สุดเขาก็นะเรียกร้องให้มีกษัตริย์แต่ว่า กษัตริย์ที่มาทีหลังพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งเนี่ยเป็นไงครับ เป็นกษัตริย์อีกระบบหนึ่งนะครับ ไอ้กษัตริย์ระบบแบบเดียวกับไทยเนี่ยนะพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งก็ตายไปแล้วนะ กษัตริย์ของฝรั่งเศสของใครใครเรียบร้อยนะม่องเท่งกันไปหมดแล้ว กษัตริย์อังกฤษต่อมาเนี่ยนะครับจนมาถึงควีนอลิซาเบธเนี่ยเป็นกษัตริย์อีกระบบหนึ่งแล้วเขาเรียกเป็นกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยแล้วและไม่ยึดโยงเกี่ยวข้องกับฝ่าย การเมืองแล้ว มันถึงอยู่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะกรมนก็ดีใครก็ดีที่ฟังอยู่เนี่ย และก็สำหรับคนที่รักกษัตริย์ วันนี้ถ้าอยากให้กษัตริย์อยู่ได้ จะต้องยกเลิกระบบกษัตริย์แบบนี้เสียนะครับ ยกเลิกระบบกษัตริย์แบบนี้เสีย ยกเลิกองคมนตรีนะครับ ยกเลิกองคมนตรี ยกเลิกกฎหมายหนึ่งร้อยสิบสองนะครับและยกเลิกนะไม่ให้กษัตริย์เข้ามาเป็นนะครับจอมทัพไม่ให้กษัตริย์มาเป็นนะผู้ใช้อำนาจอธิปไตยตามมาตราสาม นี่แหละครับเอากษัตริย์ออกไปจากการเมืองและการบริหารประเทศ ในทุกๆมิติครับ เอาและก็ยกเลิกระบบโปรดเกล้านะข้าราชการยกเลิกระบบโปรดเกล้ารัฐมนตรีอะไรทั้งหมดออกไปครับกษัตริย์จะต้องเหลือเพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ คำว่าเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ ไม่ได้หมายความว่านะไปดูถูกนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้นี่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ว่าผมไม่พูดเพื่อเลี่ยงกฎหมายอะไรไม่ใช่คือผมต้องการพูดให้ท่านได้เข้าใจข้อเท็จจริงคำว่าสัญลักษณ์นี่คือการแสดงออกซึ่งความเคารพและกษัตริย์นั้นจะไม่เข้ามาแปดเปื้อนกับการเมืองการปกครองและการบริหารประเทศ นะครับ นี่แหละครับกษัตริย์ถึงจะอยู่ได้ นะอย่างบางคนที่บอกว่านะโอ้ทำไมนะนักวิชาการระดับต่างประเทศที่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปล้มกษัตริย์กษัตริย์ก็อยู่ได้กับประชาประชาธิปไตยเพราะระบบประชาธิปไตยนั้นนะเขาไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปทำลายกษัตริย์นะครับ วันนี้ผมจะพูดให้เคลียร์ประเด็นนี้ ไม่ใช่พูดเพื่อที่จะไปรักษากษัตริย์ไว้นะครับ แต่พูดเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่า ระบอบประชาธิปไตยนั้น มันไม่ใช่ระบบไปทำลายกษัตริย์นะครับ แต่วันนี้กษัตริย์รัชกาลที่เก้า หรือรัชกาลต่อไปก็แล้วแต่เนี่ย ของประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่มีกษัตริย์ก็ได้นะครับประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่ว่านะถ้าได้ประชาธิปไตยแล้วกษัตริย์นะจะต้องไม่มี หรือว่ากษัตริย์จะอยู่ไม่ได้ แต่ปัญหาวันนี้ท่านฟังดีๆนะครับผมจะพูดช้าๆปัญหาในประเทศไทยวันนี้ กษัตริย์จะพังเพราะกษัตริย์ไม่ยอมให้ประชาธิปไตย กษัตริย์กลายมาเป็นผู้นำของความขัดแย้งนะ และมันเป็นความขัดแย้งในทางนะในทางกฎเกณฑ์ในทางกฎเกณฑ์นะครับ เพราะนี่มันเป็นวิวัฒนาการของสังคมนะของการเมืองการปกครอง กษัตริย์เองเอาตัวเข้ามาเป็นผู้นำในการขัดแย้ง นะ ไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลง นะไปสู่ประชาธิปไตยไอ้ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นเงื่อนไขที่ไปทำลายกษัตริย์และตัวกษัตริย์เองจนกษัตริย์จะไม่เหลือในประเทศไทย ดังนั้นถ้าถ้าถ้าถามผมว่าอะไรล่ะที่มันเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้กษัตริย์ไทยต้องพังพินาศ ก็ต้องตอบว่าไอ้ระบบกษัตริย์ปัจจุบันนี่แหละครับมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อตัวกษัตริย์เองครับไม่ต้องไปเที่ยวแก้ตัวแทนกษัตริย์กันหรอกครับไม่ต้องไปบอกว่าไอ้ที่ไอ้ยุทธเลมันทำเองไอ้ที่ไอ้ยุทธเลมันทำเองกษัตริย์ไม่เกี่ยวอะไรต่อมีอะไรวันนี้นะฮะผมจะพูดให้จบจะใช้เวลาสักขนาดไหนอย่างไรผมก็พยายามนะจะพูดให้จบเพราะว่าการพูดของผมวันนี้เนี่ยนะท่านจะได้เก็บเอาไว้นะไว้ศึกษากันไว้พูดต่อไว้อธิบายต่อกันได้ เงื่อนไขที่จะทำให้กษัตริย์พังพินาศวันนี้ไม่ใช่ใครครับอย่าไปเรื่องอย่าไปด่าประยุทธ์เลอย่าไปด่าตาเปรมอย่าไปด่าอะไรนะครับ ถ้าเราพูดถึงนะ นี่ถ้าไปพูดถึงถ้าพูดถึงว่ากษัตริย์ไทยจะพังพินาศเนี่ยนะบางคนก็บอกเพราะอายุธเลบางคนบอกว่าเพราะตาเปรม จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะ จริงๆแล้วคือระบบกษัตริย์แบบนี้นะครับ ไอ้ระบบกษัตริย์ที่มันต้องเข้ามาใช้อำนาจที่มาเป็นจอมทัพที่ต้องมาเที่ยวโปรดเกล้ามายุ่งสารพัดยุ่งอยู่เนี่ย ไอ้ระบบกษัตริย์แบบนี้ต่างหากนะนี่คือตัวเงื่อนไขที่สำคัญ ที่จะทำให้ระบบกษัตริย์พังพินาศ ดังนั้นไอ้ไอ้เรื่องที่เขาไปกล่าวหาให้พวกเราล้มเจ้านะเอ่ออะไรต่อมีอะไรไอ้นั่นเขาเรียกว่ามันกล่าวหากันเพื่อมันจะหาแดกนะไม่มีหาแล้วนะมันต้องการที่กำจัดพวกเราแล้วมันก็จะกล่าวหากัน ผมนะก็พูดกับท่านตรงๆนะ และผมก็นะ ก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลนใครนะ อย่างผมเนี่ยอย่างพี่บุตรไส้ จะไปล้มกษัตริย์ได้ มันไม่มีทางหรอกครับ และทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้คิดล้มแล้วก็ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เนี่ยนะตั้งแต่ปีห้าสาม นะที่ผมเรียกร้องให้ออกมาห้ามปรามอย่าให้ปราบประชาชน นะและก็ไม่ยอมแหกปากห้ามปรามทีโน่นนะนะทีเปรูน้ำท่วมทีอะไรต่ออะไรเสือกรู้ ที่ที่เขายิงกันอยู่แถวแถวข้างศิริราชนะนะไอ้ไอ้ถนนลาดดำเนินเนี่ยแถวสี่แยกคอกวัวกับศิริราชไปใกล้กันนิดเดียวนะจะโงกคอมองอย่างหน้าต่างก็เห็นแล้วคนไทยถูกฆ่าอยู่นั่นนะมันก็ไม่กลับกลับมาไม่ส่งนะไม่ส่ง สักแอะหนึ่งว่าห้ามอย่าไปฆ่าแกกันเลยประชาชนไอ้กษัตริย์แบบอย่างนี้เนี่ยนะ จะไม่ให้ผมวิพากษ์วิจารณ์ได้ยังไง มีกษัตริย์แบบนี้มันไม่ต้องมีซะดีกว่ามีทำเหี้ยอะไรล่ะมีไว้ประชาชนถูกฆ่าถูกยิงแล้วเอาอำนาจไปให้ไอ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 ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยสุเทพนะกับไอ้ไอ้เหี้ยมาร์ค แล้ววันนี้ก็ให้ศาลช่วยมันเนี่ยไอ้ลักษณะกษัตริย์แบบนี้มันไม่ควรมีผมก็พูดของผมตรงๆ ไอ้การพูดวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์อย่างนี้ถามว่าผมล้มกษัตริย์ไหม ผมไม่ได้ล้มครับและถึงแม้ผมจะคิดล้มก็ไม่มีทางไปล้มก็ได้หรอกครับ ที่ผมพูดวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้คิดล้มนะบางคนบอกอ้าวผมไม่ได้คิดล้มกษัตริย์เลยไม่ได้คิดล้ม แต่ผมวิพากษ์วิจารณ์และก็พูดตรงๆฮะกษัตริย์เลวก็ต้องบอกว่าเลว ผมจะไปบอกว่ากษัตริย์ดีได้ยังไงนะครับ หน้าที่ของกษัตริย์จะต้องสำคัญที่สุดสำคัญกว่าคนอื่นเห็นประชาชนปากก็บอกว่าเป็นพระสงฆ์นิกรของข้าพเจ้าเออประตู แต่เสร็จแล้วไปไงอยู่เบื้องหลังให้ฆ่าพระสงฆ์นิกรและไอ้อย่างนี้ที่เอาไว้ทำงานอะไรล่ะ นี่ก็คือผมพูดวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยถามว่าไอ้อย่างเงี้ยผมไปล้มกษัตริย์ไหมไม่ใช่ แต่เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา และก็พระพุทธเจ้าสอนนะว่าไม่ไม่ควรให้เกียรติคนไอ้คนเลวนี่จะไปให้เกียรติได้ไง นะไม่ควรให้เกียรติกันนะไม่ว่าเขาจะเอาชฎาไปใส่ในหัวใส่ไว้บนหัวหรือจะเอาอะไรไปใส่ไว้แต่ถ้าเลวเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเลวอะก็ผมมีหน้าที่แค่นี้พูดตรงๆอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถามว่าล้มกษัตริย์ไม่ได้ล้มสิ่งที่ผมต้องการล้ม คือระบบกษัตริย์แบบนี้นะครับ ล้มระบบกษัตริย์แบบนี้และก็ล้มระบบการปกครอง แบบเผด็จการราชาธิปไตยนี่แหละนะครับ ที่ต้องการล้มระบบการปกครองและระบบกษัตริย์แบบนี้เนี่ยเพื่อให้ประเทศไทยได้ประชาธิปไตย และถ้ายังมีกษัตริย์อยู่กษัตริย์ไทยก็จะต้องเป็นแบบอังกฤษแบบญี่ปุ่น ถ้าเห็นไหมนี่คือนี่คือความจริงใจของผมความบริสุทธิ์ใจนะครับ และก็ความตรงไปตรงมาผมไม่ได้มีอะไรกับใครเลยนะ และพอมาถึงวันนี้ถามว่าผมต้องไปคิดล้มกษัตริย์ไหม ไม่ต้องนะครับ ท่านอย่าลืมนะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนะ ผมนั่งเฉยๆกษัตริย์ก็จะล้มเองอยู่แล้ว นะ เพราะว่าไอ้ตัวระบบกษัตริย์แบบนี้นี่แหละมันเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้กษัตริย์เนี่ยนะครับ มัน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 ต้องพังพินาศ ดังนั้นจะไม่ต้องไปเชื่อโทษใครหรอกนะครับไอ้เรื่องที่เขากล่าวหาเขากล่าวหาไปแต่นี่ผมพูดในหลักวิชาการจริงๆและความถูกต้องจริงๆดังนั้นถ้ากอรมนถ้าคสชตอนนี้นั่งมอนิเตอร์อยู่นะคุณบันทึกไปไว้เลยว่า ตราบใดที่พวกคุณเนี่ยนะยังเอาระบบกษัตริย์แบบนี้ไว้ ยังเอากษัตริย์มาเป็นจอมทัพเอากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจตามมาตราสามยังเอากษัตริย์ไว้โปรดเกล้าแล้วก็มาเสือกทำโครงการโน้นโครงการนี้อยู่เนี่ย ระบบกษัตริย์แบบนี้เนี่ยนะ จะทำลายตัวเองหมดและจะพังพินาศและไอ้คนที่รู้รอบๆกษัตริย์ที่เอากษัตริย์ไว้หาแดกทั้งหลายก็อย่าคิดว่าคุณจะหาแดกต่อไปได้ เพราะตราบใดที่คุณนะกระชับอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่นี้อยู่แล้วดังนั้นคุณในเงามืดก็ดีใครก็ได้ก็ดีที่ถามเรื่องสถานการณ์เนี่ยนะวันนี้ผมพูดไปเนี่ยนะและคุณคิดต่อกันแล้วก็แล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตราบใดที่ระบบนะการเมือง หรือเรียกว่าระบบการปกครองมันยิ่งกระชับ นะเผด็จการความเป็นเผด็จการมากขึ้น ไอ้เครือข่ายเผด็จการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เครือข่ายเผด็จการทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเข้มแข็งนะ มันจะเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง นะมันจะเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนี่แหละครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถามว่านะความขัดแย้ง นะต่อไปนี้นั้นเสื้อแดงก็ไม่มีแล้วตระกูลชินวัตรวันนี้ก็ไม่ได้เล่นการเมืองแล้วนะอดีตนายกก็ไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วนะ แล้วถามว่าแล้วมันจะมีความขัดแย้งกันไหมมีสิครับ ไอ้ที่มันมีความขัดแย้งกันเนี่ยนะมันขัดแย้งยิ่งมีอำนาจเผด็จการมากเท่าไหร่ยิ่งกระชับอำนาจเผด็จการไปไว้กับพวกเดียวกันเท่าไหร่ในในระบบเผด็จการเนี่ยมันจะทำลายล้างกันเองเพราะว่ามันจะต้องใช้ความเผด็จการนี่ไปสู้กับเผด็จการ และวันนี้มันกำลังเดินไปตรงนี้แล้วล่ะครับ นะเดินไปตรงนี้แล้ว ความเป็นเผด็จการที่คิดว่ากูนะไปจำลองเอาโครงสร้างของนะของการบริหารประเทศจีนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาใช้ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มาไม่ได้มีที่มาที่ไปจากนะลักษณะของจีนเท่าไหร่ครับแต่จะเอาเนื้อหาการปกครองในจีนเนี่ยมาปกครองประเทศไทยวันนี้ไอ้ยุทธเลนะ ไอ้ยุทธเลพยายามที่จะเลียนแบบนะเลียนแบบจีน และวันนี้ก็จะดึงอำนาจไปไว้ที่ตัวเองแบบเบ็ดเสร็จนะเหมือนกับเลขาพรรคคอมมิวนิสต์นะ เนี่ยครับ แล้วขึ้นมาเป็นผู้นำตัวเองจะต้องนะ กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่นะลักษณะการกระชับอำนาจอย่างนี้นะครับ ที่ไปที่มาเนี่ยนะจีนเขามาจากพรรคคอมมิวนิสต์แต่นี่มันไม่ได้มาจากพรรคไหนกูยึดอำนาจเอาเฉยๆลักษณะอย่างนี้ซึ่งผมบอกแล้วว่าไอ้พวกนี้วันนี้เนี่ยนะมันพยายามที่จะเลียนแบบจีนมาตั้งหลายหลายครั้งที่ผมพูดนี่แหละและวันนี้เนี่ยนะมันกำลังเจอปัญหาแล้ว ท่านอย่าลืมนะบอกแล้วยิ่งกระชับอำนาจเผด็จการเข้าไปไว้เท่าไหร่ปัญหาก็เกิดกับเขาวันนี้ไม่มีรัฐบาลไทยรักไทยไม่มีรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีนายกทักษิณไม่มีนายกปูไม่มีใครต่อใครแล้ว คือดูแล้วบ้านเมืองสงบนะเสื้อแดงเนี่ยนะแกนนำเสื้อแดงก็ไปเตะบอลแล้วนะ ดูแล้วมันน่าจะสงบราบรื่นนะ และผมถามหน่อยที่พี่อุทัยมันราบรื่นไหมจ๊ะ พี่อุทัยวันนี้พอมีเสียงคุยกันหน่อยไหม
<laughs> ราบรื่นอะไรล่ะครับอาจารย์
เออ เออ